สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ
I didn't ask, they shouldn't have told me. At first I laughed, but now it's sinking in fast. Whatever they've sold me.
สวัสดีวันเด็กค่ะ วันนี้นะคะไว้จะพาทุกคนในครอบครัวมาเที่ยวเล่นกันที่สวนสัตว์ดุสิตหรือที่เรียกว่าเขาดินวนาค่ะ ก็เรียกสั้นๆว่าเขาดินนั่นแหละ วันนี้จะพามาเล่นกับสัตว์ค่ะ มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยที่ไว้อยากจะเล่นด้วย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรมั่ง ไปกัน อ๋อ นี่เป็นลิงทรงเลี้ยงค่ะ ชื่อคุณสมศักดิ์กับคุณสมศรี ก็คือเป็นลิงที่ในหลวงเนี่ยทรงเลี้ยงไว้ในวัง คือก่อนหน้านี้จะมีลิงแสมตัวแรก ชื่อคุณกลาอยู่ในวังสวนจิตรลดา แล้วก็ในหลวงเนี่ยก็ได้ขอให้สวนสัตว์ดุสิตเนี่ย ให้คุณสมศักดิ์กับคุณสมศรีเนี่ยเข้าไปอยู่ในวังด้วยเพื่อเลี้ยงเป็นเพื่อนกัน 3 ตัวนะคะ มีคุณกลา คุณสมศักดิ์ คุณสมศรี พอคุณกลาเสียเนี่ยก็เลยในหลวงก็เลยทรงส่งให้คุณสมศักดิ์กับคุณสมศรีเนี่ยกลับมาอยู่ที่นี่ อยู่ไหนแล้วอะ สวัสดี กินผักอยู่ เขากินผักอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นกรงค่าง 5 สีค่ะ ค่าง 5 สีนะ เขาบอกว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แล้ว แต่ว่าที่สวนสัตว์ดุสิตเนี่ยเพาะพันธุ์ได้เยอะเลย ตอนนี้มีอยู่ 40 กว่าตัวแล้ว ค่าง 5 สีเนี่ยเขาจะเหมือนอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะพี่ที่เขาเป็นวิทยากรช่วยอธิบายนะ ก็คือว่าครอบครัวหนึ่งก็1กรง จะมีตัวผู้1ตัวเป็นพ่อ แล้วก็ตัวเมียเนี่ยอาจจะมีสัก2ตัว ก็ถ้าเกิดตัวไหนมีลูกขึ้นมา ตัวเมียอีกตัวหนึ่งก็จะช่วยเลี้ยงลูกด้วย ก็จะมีลูกๆอยู่รวมกันในนั้น แต่ว่าถ้าเกิดมีลูกชายเนี่ยลูกชายเริ่มโตก็จะต้องแยกกรงออกไปค่ะ เพราะว่าตัวผู้เขาอยู่รวมกันไม่ค่อยได้ แล้วก็ สีเขาเนี่ยมี5สีหน้าตาก็จะแบบบ้องแบวคล้ายคนเลยอะตาแป๋วๆแล้ว1ตัวเนี่ยปีนึงก็จะท้องแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะมันก็เลยทำให้แบบค่าง5สีเนี่ยค่อนข้างจะแบบหายากนิดนึงแต่ที่สวนสัตว์ดุสิตเนี่ยเขาเพาะแล้วเขาก็กระจายไปตามสวนสัตว์ต่างๆในประเทศไทยค่ะเพราะฉะนั้นอยู่เชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาก็จะได้เห็นค่าง5สีเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างเอ๊ะขอไปบอกนิดนึงอันนี้ไปประทับใจมากเลยนะมันมีป้ายให้อ่านแล้วอะตรงนี้มันมีป้ายอักษรเบลด้วยค่ะ พี่เขาบอกว่าน้องๆที่เป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ยเวลาเขามาเที่ยวสวนสัตว์เขาก็จะเอามือคลำตรงนี้ ซึ่งเขาก็จะแบบได้ข้อมูลได้รู้ด้วยว่าค่าง5สีเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ค่าง5สีเขาไปอยู่ข้างบนหมดเลยเดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะไปทางนี้ นี่น้องๆเวลามานะคะเขาบอกว่ากรุณาอย่าให้อาหารสัตว์ต้องให้ตามความเหมาะสมก็คือว่าที่สวนสัตว์เนี่ยเขาจะมีอาหารโดยเฉพาะของค่าง5สีให้อยู่แล้วบางคนนี่แบบเอาโอเลี้ยงเอาหลอดยื่นเข้าไปให้มันดูดอย่างเงี้ยแล้วค่างมันไม่รู้มันก็ดึงหลอดไปกัดเล่นเดี๋ยวมันจะติดคอนะแล้วก็บางคนก็เอาผลไม้ดองให้มันกินซึ่งพี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วค่าง5สีเนี่ยเขากินแต่พวกผักผลไม้ดิบค่ะก็คือแครอทฟักทองอย่างเงี้ยได้แต่ผลไม้สุกๆเนี่ยเหมือนกับกระเพาะเขาไม่ย่อยค่ะเพราะฉะนั้นมาแล้วก็อย่าเอาอะไรแปลกๆให้เขากินนะเดี๋ยวเขาจะตายค่ะ ดูแลมันด้วยเนาะ ตอนนี้ก็เขากินอาหารเช้าไปแล้วก็ได้เวลาหลับแล้วค่ะนอนกันหลายตัวเลยแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเขาจะตื่นมากินใหม่ นั่งหลับอ่ะ เอามือเกาะด้วยเนี่ย อันนี้ก็เป็นน้องจ๊อบนะที่สมัยก่อนดังมากๆเลยที่เขา พาออกมาข้างนอกแล้วก็ให้ถ่ายรูปคู่กันตอนนี้ตัวโตมากแล้วค่ะอยู่ในกรง น้องจ๊อบเป็นลิงอุรังอุตังค่ะซึ่งเป็นลิงพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียเลยนะแล้วก็ลิงอุรังอุตังเนี่ยปกติแล้วเขาจะชอบอยู่ตัวเดียวยกเว้นช่วงเวลาที่เขาผสมพันธุ์หรือว่ามีลูกเนี่ยเขาก็จะอยู่กันเป็นคู่ ลิงอุรังอุตังเนี่ยเหมือนคนมากเลยค่ะเพราะว่า1ตัวเนี่ยจะตั้งท้อง 8-9 เดือนแล้วก็คลอดลูกออกมาแล้วก็1ตัวเนี่ยมีอายุยืนยาวได้ถึง40 ปีเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังโพสท่าอยู่นะให้เราถ่ายรูปข้างล่าง วิธีสังเกตนะว่าเป็นลิงอุรังอุตังตัวผู้หรือตัวเมียก็คือให้ดูที่หน้าค่ะถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยหน้าเขาจะเหมือนมีแพรออกมาอย่างเงี้ยใหญ่ๆนิดนึงถ้าเป็นตัวเมียก็คือจะไม่มีค่ะ ก็ ตอนนี้เขาก็เหมือนกับกำลังมองว่าแบบ ใครมาดูเขาบ้างนะแล้วก็เขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยอยู่ข้างในถ้ำบ้างออกมาข้างนอกบ้างแล้วก็ปีนขึ้นมาตามขอนไม้ค่ะ ส่วนอาหารของเขาเนี่ยก็จะกินพวกผลไม้อย่างรสขมรสเปรี้ยวหรือว่ากินพวกไข่นกอะไรเงี้ยค่ะก็ เวลามาก็อย่าโยนอาหารลงไปนะเพราะว่าเขากินอาหารแบบคนไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาติดตาข่ายไว้อย่างเงี้ยก็เพราะว่าน้องๆเพื่อนๆบางคนเนี่ยมาแล้วก็ชอบโยนของใส่แกล้งสัตว์ไม่ดีนะก็ห้ามโยนของเข้าไปค่ะ มาแล้วก็ดูอย่างเดียวนะอย่ารังแกสัตว์ค่ะ ตรงนี้นะไปเดินมาดูแม่มะลิค่ะเป็นฮิปโปขวัญใจเด็กๆพอแม่มะลิรู้ว่าพวกเราเนี่ยมายืนรอนะก็แบบเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วก็อ้าปากให้เราตรวจสุขภาพฟันค่ะ น่ารักมากเลยอะ สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ
เป็นนะครับให้ครูขาวขอชื่นชมลูกหลานนิดนึงคนอยู่แล้ว
เพลินมาก ตะกี้เพิ่งดูโชว์แมวน้ำจบไปนะ แมวน้ำชื่อน้องฟิล์มกับน้องติ๊ก เก่งมาก เก่งอย่างนี้เลยแบบว่า โหทำได้ทุกอย่างทั้งชูดบาสนะ เลี้ยงลูกตะกร้อข้ามห่วง แล้วก็น้องๆเนี่ยมาจากโรงเรียนอะไรไม่รู้ยังไม่ได้ถาม แต่ว่าเป็นน้องป.2 นั่นเอง เขาก็ไปยืนดูแมวน้ำกันข้างหน้าแล้วแบบแมวน้ำก็เทคตัวงี้กระจายเปียกกันทุกคน น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีให้ทิปด้วยนะ แมวน้ำแบบแสนรู้มากอะก็คือว่าเราโยนแบงค์20ลงไป แล้วเขาก็จะมาคาบเก็บไปให้ครูฝึก ชอบมาก มาแล้วต้องดูนะพลาดไม่ได้เลย สุดๆ เก่งอย่างนี้เลย นี่มาจากโรงเรียนอะไรอ่ะ
เอ้า
ทำหน่อยคะ
ชัด
วัดเปรมประชากร
ว่าคนเปรมประชากร หนูอยู่ปอะไรคะ
ป.2/3 ค่ะ
ป 2/3เดี๋ยววันเด็กหนูอยากไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้คิดเหรอ
ยังค่ะ
อ๋อ แล้วหนูจะทำอะไรวันเด็กคะ จะเป็นเด็กดีไหม
เด็กดีเขาช่วยแม่ขาย
เด็กดี
ช่วยแม่ขายอะไรลูก
ช่วยแม่ทำอะไรคะ
พวงมาลัยค่ะ
เนี่ยเขาช่วยแม่ขายพวงมาลัยนะ
ช่วยแม่ขายพวงมาลัยตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ทำไมมันฟ้าเหรอ
เป็นเด็กดีจัง ดูแมวน้ำแล้วเป็นไงมั่งสนุกปะ
สนุก
สนุกยังไงอะ
โดดลอดห่วง แล้วก็รับ แล้วหุบไม่ใช่หรอแล้วก็รับไอเนี่ย
ฮูลาฮูปด้วย
แล้วก็ที่โยนรับจานแล้วก็กระโดดตรง รับกระโดดฟุตบอล
ฟุตบอล แล้วชอบตอนไหนสุด
หนูชอบตอนกระโดด
กระโดดไปไหนอะ
ไปรับกระโดดบอลน่ะ
รับฟุตบอลข้างบนเหรอ ชอบตัวไหนมากกว่ากันฟิล์มกับน้องติ๊ก
ชอบปี
ทำไมชอบอ้าวตกลงติ๊กหรือฟิล์ม
ปี
มันฟิล์มหรือติ๊กเนี่ย
ปี
ติ๊ก
ฟิ
อ้าวใครชอบติ๊กยกมือ
ล์ม
ใครชอบฟิล์มยกมือ
ฟิล์ม
หนูปออะไรเนี่ยหนูอะป.2เหรอตัวเล็กจัง เปียกป้าตะกี้เปียกป้า
แล้วก็
ไปยืนตรงติ๊กเหรอใช่ป้า ชอบอะไรชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ติ๊ก
ทำไมชอบติ๊กมากกว่า
ติ๊ก
มันเก่งเหรอเก่งยังไงอะ
เก่งตอนที่มัน
แข่งกันแข่งอะไรอะ
แข่งบอล
แข่งลอดห่วงแข่งอันนี้แข่งบอล
แข่งบอล
แล้วใครชอบตอนไหนอีกปะ หนูชอบอะไรหนูชอบอะไร ทำไมหนูชอบติ๊กอะ มันเก่งยังไงอะ ไวเหรอ สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ อุ้ยนี้เมียแคทน่ารักอ่ะ อยู่ไหนวะ นู่นตัวสีน้ำตาลเห็นปะ อันนี้มาจากแอฟริกา มันจะชอบยืนอย่างเงี้ย เวลาเจอศัตรูก็ยืนเนี่ย โห เก่งนะเขาบอกว่าเมียแคทอะสามารถกินแมลงมีพิษได้แบบ แมงมุมแมงป่องปลวกโดยที่ไม่เป็นไรเลยเก่งปะ ตัวเล็กแค่นี้ น่ารักด้วยอะ เอาไปเลี้ยงได้ปะเนี่ย มันชอบชะเง้ออะ ดูแล้วเพลินๆนะ ข้างหลังมียีราฟด้วยมาแล้ว โอ้แล้วเมียแคทนี่นะอยู่กันเป็นฝูง และจริงๆอ่ะเฉพาะตัวเมียที่เป็นจ่าฝูงเท่านั้นที่มีลูกได้ตัวเมียอื่นๆก็ช่วยเลี้ยงลูกไป เขาแบ่งกันอย่างนี้เมียแคทอ่ะ ยีราฟกับม้าลายมันชอบอยู่ด้วยกันอ่ะ เฮ้ย ใครเอารูปมาตัดต่ออ่ะหัวเป็นยีราฟแล้วตัวเป็นม้าลายตลกอ่ะ เอ้ามันมีจริงนี่มันเรียกโอกาปิ โอกาปิเป็นหัวเป็นยีราฟแล้วตัวเป็นม้าลาย เขาบอกว่ามันเป็นญาติกับยีราฟแหละ เขาไม่ได้ตัดต่อนะมีจริง แปลกๆดีก็น่ารักนะขึ้นไปดูยีราฟข้างบนกัน จะได้เห็นใกล้ๆ จริงๆแล้วนะบ๊วยเคยมาเขาดินเนี่ยเมื่อ4 ปีที่แล้ว มาอีกทีตอนนี้ก็แบบเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะ ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสวนสัตว์ดุสิตเนี่ยเตรียมของขวัญคริสต์มาสไว้ให้ทุกคนด้วยก็คือหมีโคอาล่าค่ะ แต่วันที่ถ่ายทำวันนี้บ๊วยมาเร็วไปวันหนึ่งก็เลยอดดูหมีนะ อยากดูมากเลยอะโคอาล่าน่ารักแน่ๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขากำลังทำบ้านช้างอยู่ค่ะ เอาไว้ต้อนรับวันเด็กเลย ถ้าเกิดน้องๆมาวันเด็กนะ ก็จะได้เห็นทั้งหมีโคอาล่าแล้วก็ช้างตัวใหม่ ไว้ยังไงเดี๋ยวไว้ต้องมาอีกทีแหละ เพราะว่าอยากเห็นมากเลย เดี๋ยวกินไอติมเสร็จแล้วจะไปดูนกฟลามิงโก้ ดูเสือขาว ไปกินไอติมก่อน แก้ร้อนนิดนึง มาถึงแล้วเสือขาว เสือโคร่งเบงกอล ปรากฏว่าเสือหลับอยู่ตอนบ่ายค่ะ เอ้าตื่นพอดีตกใจ <laughs> อ๋อ สงสัยละเมอ สงสัยเสือจะละเมอหันไปทีตกใจเลยลุกขึ้นมา กำลังนอนเคลิ้มเลยอ่ะ ไม่ว่าเราอย่ายืนใกล้มากเลย นะเถิบมาหน่อยดีกว่า
I watch cat videos, I can't get enough. Cats that bark, cats that talk, cats that run into stuff. On YouTube, Vimeo, and in the background on Twitch, famous cats that make their owners rich. So I watch my cat, ready to tape, got my phone set up to film in landscape. But my cat's just a cat, not even good at that. My regular okay cat. Some people got a cat with a screwed up face, lil bub tongue all over the place. They make money off its funny walk too, but I'm glad the cat I've got is you.
You're not funny, you don't really play. I think you haven't moved from that spot all day. Don't know why you like this blanket flat. You're my blanket laying regular cat. Lasers don't impress, it's like you think they're lame.
ไปเดี๋ยวเราเดินไปดู สิงโตกัน
Sometimes you don't even respond to your name. What's up with that wall?
เฮ้ยทำไมขามันชี้
What are you staring at?
อ่ะ
My wall staring regular cat.
ตายปะวะ <laughs> นอนหงายท้อง
Some people got cats that bite their tails, but you're the kind of cat that fails at fails.
ตลก อ่ะ สงสัย นอน อาบแดดอยู่ เอาแล้ว จะลุกแล้วนี่ พลิกตัว
Highlight of the week is when you sneeze near the drapes, but I didn't get that on tape.
มันนอน ชิลมากเลยอ่ะ มันมาจากแอฟริกาไงต้อง อาบแดดนิดนึง
Still, you're my cat, my regular okay cat.
ไปดูทางนู้นดีกว่าชัดๆ
Turns out you're pretty good at that. No special purr, no fancy mew, but I'm glad the cat I've got is you. And I hope you're glad you've got me too.
หลับ สนิท ท่าทางมันจะสบายมากเลยเนี่ย ไปเริ่มเย็นละหาฟลามิงโก้อยู่อ่ะตะกี้ไปดูหมีควายมาสักพักหนึ่งกลับบ้านแล้วออกกะไปคราวนี้ไปดูฟลามิงโก้จะเข้านอนหรือยังไม่รู้น่าจะไปทางนี้นะเกาะนกอ่ะเพราะมันเป็นนกนี่เนอะเย่เย่เจอแล้วนกฟลามิงโก้ค่ะแต่ว่าแบบเหมือนยืนมาทั้งวันแล้วอ่ะหลายตัวก็เมื่อยเนาะเริ่มนอนแล้วเนี่ยน่ารักอ่ะสีแบบชมพูอ่อนๆแล้วไปอ่านป้ายดูนะเพราะไปจำได้ว่าครั้งที่เราไปเคยมาดูอ่ะสีชมพูจะเข้มกว่านี้ป้ายเขาบอกว่าเขาจะเข้มสีเข้มขึ้นเป็นชมพูสดเนี่ยช่วงฤดูผสมพันธุ์ก็บางตัวก็แบบนอนบนทรายไปแล้วอ่ะบางตัวก็หลับนะเวลาหลับก็ยืนขาเดียวแล้วก็เอาคอพับอย่างเงี้ยน่ารักเนี่ย ตอนนี้นะคะสวนสัตว์ปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้จะไปลานพระรูปดีกว่าค่ะ อยู่แถวๆนี้เองจะไปแวะสักการะรัชกาลที่ 5 หน่อยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ ค่ะ จากตะกี้นะไปก็แวะมากินข้าวก่อนกลับบ้าน แต่ว่า ไปลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือว่าเนี่ยมีหมวกมาแจกใช่ไหมคะ ถ้าใครอยากได้หมวกนี้นะ ก็แค่กดไลค์เข้ามาใน Facebook ค่ะ ที่ www.facebook.com/djourneytv แค่กดไลค์แล้วก็ message เข้ามาบอกนะว่าอยากให้รายการเราเนี่ยไปเที่ยวที่ไหน ผู้โชคดีก็จะได้รับหมวกไปเลยค่ะ สัปดาห์ละ1ใบ อยากได้ปะล่ะ โอเค กดไลค์มาแล้วกันนะ ไว้กินข้าวกันแล้ว มาร่วมสนุกท้ายรายการชิงรางวัล Gift Voucher จาก The Scarlet Clinic กันค่ะ แค่ inbox มาตอบคำถามว่า The Scarlet Clinic ตั้งอยู่ที่ไหน ระหว่างสยามพารากอนกับสยามสแควร์ ก็ลุ้นรับ Gift Voucher มูลค่า 6,000 บาทไปทำสวยฟรีสัปดาห์ละ 1 ท่านเลยค่ะ